สวัสดีครับ พบกับผมช่องโจ้ยโจ้ย channel อีกแล้วครับ เส้นเดิมครับถนนบางนาตราดกมสามสิบสี่กมสามสิบ มุ่งหน้ากลับ บางนาครับผม บางบ่อครับบางบ่อ บางบ่อสมุทรปราการ วันนี้อากาศเหมือน เศร้าๆหมองๆยังไงไม่รู้ อึมครึม ไปยาวๆครับผม วิ่งกันยาวๆสายตรงเลย บางนาตราดสายตรง ตรงอย่างเดียว รถเยอะครับเส้นนี้ เดี๋ยวนี้รถเยอะมากเส้นถนนบางนาตราด เพราะว่าเส้นนี้มันเชื่อมต่อหลายๆ ที่หลายๆทาง นิคมก็เยอะ สุดสายก็นู่นแหละครับผม ชลบุรีพัทยา ไปถึงตราด รถเต็มทุกช่องทางจราจร โรงพยาบาลบางนาสอง กมยี่สิบสี่ครับผม บางนาตราดกมยี่สิบสี่ ยิ่งเข้าเขตใกล้กรุงเทพเท่าไหร่รถก็ยิ่งเยอะเท่านั้น อ่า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 มือใหม่หัดขับครับผม แมนบอแมนบอมือใหม่หัดขับนะแมนบอ รถเก่าเหรอเหลยังว่ามือใหม่หัดขับอยู่ พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำหา แต่สิ่งดี ผมกราบ หลวงปู่มหาศิลา นิสสันมอเตอร์ครับผม วิ่งสายยาว สายตรงอย่างเดียวนะจ๊ะนะจ๊ะ พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำหา แต่สิ่งดี ก้มกราบ บารมี หลวงปู่มหาศิลา อากาศเริ่มหนาวแล้วล่ะครับผมเย็นๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ มาไกลเกินนั่งปวดหลัง จากบางนาไปฉะเชิงเทรา เกือบร้อยโลครับ นั่งก็รถสายยาวโคตรปวดหลังเลย มอหัวเฉียวแล้วครับผมกมสิบหก มอหัวเฉียวกมสิบหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยมอหัวเฉียว บางนาตราดตรงอย่างเดียว พลิกชีวิต นำพา จะสิ้น บารมี หลวงปู่มหาศิลา รถติดครับขาออกรถติด อยู่ตรงกมสิบแปด หน้ามอหัวเฉียว ติดที่กลับรถ ติดสองกิโลครับ ยาวเลย ติดยาวเลย หลวงปู่มหาศิลา แค่นี้ก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้จบอยู่ที่มอหัวเฉียวครับผม ผมขอฝากช่องด้วยนะครับช่องโจ้ยโจ้ยครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกริ่งโจ้ยโจ้ย channel ครับสวัสดีครับ